สวัสดีครับวัน
สวัสดีครับ พบกับช่องอะไรครับ
กุนเชียงกุนซือ Channel
วันนี้เราจะมาทำอะไร
มา มา
เราจะเอาถุงเท้ามา
มา แขวน
แขวนเพื่อจะได้ของขวัญจากซานต้าใช่ไหมครับ
ขวัญ ใช่
เอ่อบ้านเรา
ถ้าถ้าแซน ต้าใส่อย่างนี้แหละ
ที่
ไอบีบอย
โอเค ไป เราไปแขวนกันไป
ว้าว
ซานต้า บ้านเรา บ้านเรามีปล่องไฟไหม
ไม่อะถ้าไม่เชื่อก็ไม่ก็ไปดูดิ
บ้านเราไม่มีปล่องไฟ เราก็เลยต้องมาแขวนหน้าบ้านใช่ไหมลูก
ต้องแขวนเอง
อ่ะ แขวนไว้หน้าบ้านไป
แค่ตรงมุมนี่แหละดีสุดละ
โอเค
ว้า
อ้าวหล่น
น้องไปลาบูบูสองตัวเดี๋ยวน้องจะให้ลุงกลับไปด้วย
ให้ลุงให้ลุงซานต้าเอากลับไปด้วยเหรอ
ถ้า ใช่
โอเค แลกกันใช่ไหม
ใช่
ขอของขวัญอยากได้เป็นอะไรอ่ะ
อยากได้เป็นไอ้เจ้าเป็นเรือซอมบี้นะสามตัวที่เพิ่งส่องไฟอ่ะ
Okay.
อ๋ออยากได้ของเล่น
อยากได้พวกนี้เลยอ่ะ
ไม่รู้นะว่าซานต้าจะให้อะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรารอดูกันนะ
ก็แค่ ก็แค่ขอขอกระเป๋าใหม่ด้วย
โอเค ไป เข้าบ้านกันคุณซื้ออยู่ไหนเข้าบ้านได้แล้ว
ก่อนจะไปต้องดูนี่เว
มาเร็ว
เอ
คุณซื้อ
เอ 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 เอ
ไปเข้าบ้านกัน ไป เอาเอา
นี่
เอาวางไว้เลยลูก
ลาบูบูหมุนหัวสามร้อยหกสิบองศา ตอน
เอาวางไว้ไปเข้าบ้านได้แล้วไปลูกไป
ตอน วางไปละ ถ้าช้าก็อดถ้าเร็วก็ได้อะไรวะ
ใช่เดี๋ยวตอนเราหลับเดี๋ยวคุณซานต้ามา
อะไรอะ
เดี๋ยวคุณลุงซานต้ามาตอนเราหลับ
ไอพี่บอยไอพี่บอยไอพี่บอย
เข้าบ้านได้แล้ว
ไอพี่บอย
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเช้าใช่ไหม
ตีเนี่ยปิดทิ้งเลย
ไม่ต้องปีน เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเช้า โอเค ปิดประตูก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะเพื่อนๆ
ตีเนี่ยปิดทิ้งเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารอดูกัน ว่า
ฉัน
ของที่เราตั้งไว้แขวนไว้จะเป็นยังไง
เอหมอเหยาจิ๋วสวยหยอไอ
เดี๋ยวรอดูนะเพื่อนๆโอเค ไปวันนี้เช้าแล้วใช่ไหมลูก เรากำลังจะลงไปดูว่าเมื่อคืนซานตาคลอสมาที่บ้านหรือเปล่าใช่ไหม แล้วเมื่อคืนหนูฝันเห็นเหรอ
ใช่
หนูฝันเห็นว่ายังไงอะ
ฝันเห็นแต่ลากเลื่อนของเขากับกวางเนี่ยแหละ
อ๋อ ฝันเห็นแต่ลากเลื่อน โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปดูนะเพื่อนๆ เรากำลังจะลงไปดู
มันในบ้านไม่มีเลยอ่ะในบ้าน
ในบ้านมีไหม
ไม่มีไปดูหน้าบ้านดิ
ไหนดูซิหน้าบ้านมีหรือเปล่า เชียง ไปดูที่หน้าบ้านตรงตรงที่เราไปวางไว้ซิมีมีหรือเปล่า
Okay.
ถ้ามันไม่มีอีกอ่ะ
มีไหม ไปดูซิมีไหม
มีอะ
ฮะ ตรงที่เราตั้งไว้เหรอ ใช่เหรอ
วางไว้ ข้างหน้าเลยอ่ะ
โห มีกี่อันน่ะ
อู้ มันมีลายบันละเอียดด้วยสองชิ้น
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เหรอเมื่อคืนหนูเห็นเหรอว่ามีมีซานต้าเหรอ
เออใช่
อุ้มเข้าบ้านเลยปะ คนละชิ้นปะ
ไปแกะกัน
ไปไปแกะกัน เดี๋ยวมาช่วยแกะหน่อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใจเย็น แกะเลยอย่าเพิ่ง
จะได้เพื่อนๆจะได้เห็น
เดี๋ยวให้แม่ช่วยแกะ อะไรนะเพื่อนๆเลยนะ
เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นไงแม่
โอ้คุณซื้อไปแล้วคุณซื้อแกะก่อนแล้ว
ยังไงอ่ะ แล้วต้องถ้าจะ เฮ้ยมันต้อง
โอ้มีซานต้าด้วยเพื่อนๆซานต้ามาอยู่ที่บ้านเราด้วยอ่ะ
น่าให้แม่มาแกะดูใส่ชุด
โอ้
โอเค
ก็น้องแกะ
โอเคโอเคเดี๋ยวป้าไปทิ้งให้ตั้งไว้ก่อน
เฮ้ยดูนี่มันมีนี้ให้ด้วย
อ๋อ
เก็บไว้ด้วยนะ
เก็บไว้ด้วยเหรอ
เออใช่ เอ้ยแต่มันยังมีกล่องในกล่องเนี่ยนะ
เออใช่
เราก็ต้องแกะต่อ
โอ้คุณซื้อแกะเก่งนะคุณซื้อ
เอาโยนไว้ที่พื้นก่อนโยนไว้ที่พื้นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มาเก็บกวาด
เดี๋ยวป้าเก็บให้ โอ้โห
แม่ ไอ้ทำไมแล้วเลย
อ่าได้ได้
เอาเปิดเปิดออกยังเปิดออกสองข้างยัง
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งดูที่อะไร
ได้แค่กระเป๋าเนี่ยนะ แค่กระเป๋าที่นะ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เปล่า
ได้กระเป๋านักเรียนใหม่เหรอ
เอาเศร้าเลย
เศร้าเลยเหรอ
ได้กระเป๋านักเรียน
อยากได้อะไรอ่ะ
ยังไม่ของเล่นอ่ะ
ของเล่นเหรอ
ได้ มันได้แค่กระเป๋า
ได้กระเป๋านักเรียน
มีไฟด้วยสวยด้วย กระเป๋านักเรียน
วันนี้มีคนเศร้านิดหน่อยใช่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซานตาคลอสมาใหม่อีกคืนหนึ่ง
ไม่มา ไม่มาได้ไง
เดี๋ยว
ไม่มามีคืนเดียว
อืม
โอเคถ้างั้นเราต้องลาไปก่อนใช่ไหมวันนี้เราเศร้ามากเลย
แต่คุณซื้อชอบไหม
ฝากอะไรนะ ฝากกด
ไง
กดอะไรอีกอะ
มันก็กดพูดเองดิ
ทำไมไม่มีอารมณ์พูดเลยเหรอ
ขี้เกียจพูดแล้ว ขี้เกียจพูด
โอเคเพื่อนๆถ้างั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ